สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกทัศน์นะครับชวนท่านฟังมิเนวินี่วิสดอมอีกนะครับ วันนี้จะพูดถึงการบริหารความเสี่ยง แผนสำรองแล้วก็ mindset ของนักเทรดมืออาชีพนะครับ ก็มาจากคลิปนี้นะฮะ พี่มาร์คได้พูดถึงการมีกระบวนการครับ คุณต้องมีกระบวนการเพื่อจัดการความเสี่ยงนะครับ แกเน้นว่าการมีระบบการเทรดที่ชัดเจน และการจัดการความเสี่ยงรัดกุม จะช่วยให้คุณลดความเครียดอย่างมหาศาลนะครับ ยังบอกไปในคลิปที่ผ่านมาว่าเนี่ย การจัดการความเครียดคือ basic ของการเทรดนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะ ก้าวข้ามจากมือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพ คุณต้องมี ทักษะ การจัดการความเครียดครับ แน่นอนครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่พี่มาร์ค บอกคือ นอกจากการมองตัวเลขกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ นอกจากการมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนแล้ว อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ คุณจะต้องมีแผนฮะ การลดและควบคุมความเสี่ยงครับ ความจริงฮะ คุณไม่สามารถกำจัดความเสี่ยงได้เลยนะฮะ แต่คุณสามารถลดและควบคุมมันได้ครับ นี่แหละครับ การจัดการความเสี่ยงเป็นนั่นแหละ จะทำให้ความเครียดของคุณลดลงมหาศาลครับ เขาเปรียบเทียบการเทรดกับการชกมวยฮะ ถ้าคุณขึ้นเวทีโดยไม่มีทักษะป้องกันตัวนะฮะ คุณก็จะโดนน็อกเอาท์ได้ง่ายครับ แต่นักมวยมืออาชีพนะครับ จะรู้ว่า เมื่อไรที่ต้องป้องกัน และเมื่อไรที่ต้องสวนกลับ นักเทรดเหมือนกันนะฮะ มือใหม่จำนวนมากนะครับ ผมตีสัก 80% นะ ขึ้นเวทีชก โดยไร้ทักษะการป้องกันตัวเลยฮะ ไม่มีการบริหารความเสี่ยงสินะฮะ ขึ้นไปแบบ กะจะน็อกคู่ต่อสู้ที่เป็นมือโปร แล้วก็ โดนน็อกเอาท์พอร์ตพังขาดทุนหนักง่ายๆครับ ดังนั้นนักเทรดมือโปรนะฮะ เขาจะรู้จักเล่นรุกและรับไปพร้อมกันครับ และสิ่งสำคัญสุดครับ ถ้าคุณไม่ออกหมัด คุณก็จะไม่มีวันชนะครับ ในการเทรดนั้นคุณต้องกล้าเสี่ยงครับ แต่ ต้องเสี่ยงอย่างมีแผนสำรองนะฮะ ถ้าคุณวางแผนสำรองได้ คุณก็จะจัดการอีโก้ได้ครับ พี่มาร์กยังเล่าถึงบทเรียน จากโค้ชนักมวยมืออาชีพครับ เขาบอกว่า นักมวยมือใหม่เนี่ยโค้ชบอกนะว่านักมวยมือใหม่หลายคนนะ พอถูกชกจนล้มจะรีบลุกขึ้นมา เพื่อที่จะโชว์ว่าไม่เป็นอะไร แล้วก็กลายเป็นกระสอบทรายเดินได้โดนน็อกซ้ำครับ อีกครั้งนะครับ นักมวยมือใหม่เนี่ยมือสมัครเล่นนะฮะ พอถูกชกจนล้มจะรีบลุกขึ้นทันที เพื่อโชว์ว่าไม่เป็นอะไร แล้วก็ โดนน็อก ให้ล้มซ้ำอีกครั้งนะครับ ในการเทรดนะฮะในตลาดหุ้นนะ ถ้าคุณถูกน็อกในตลาดหมายว่าคุณขาดทุนหนักนะฮะ อย่ารีบกลับไปล้างแค้นครับ แต่ใช้เวลานับ8เนี่ย เพื่อตั้งสติ วิเคราะห์และวางแผนใหม่ครับ การล้มแล้วลุกกลับขึ้นไปสู้เร็วเกินไปเนี่ย เท่ากับอีโก้ครอบงำนะครับ มักจะ นำไปสู่หายนะครับ โดนตลาดต่อยให้ลงไปนับ8อีกครั้งนะดังนั้นเนี่ย พอเวลาคุณขาดทุนนะอย่ารีบกลับไปล้างแค้นนะ ใช้เวลานับ8เพื่อตั้งสติวิเคราะห์และวางแผนใหม่นึกถึงคำพูดของเสี่ยยักษ์นะฮะ แกบอกว่า เวลาที่คุณโดนตลาดเล่นน่ะ ถอยฉากมาก่อน ออกไปอยู่นอกสนามก่อน เพื่อ ทำให้ตัวเองสดครับ พอสดแล้วกลับมาเนี่ยจะสู้ได้ครับมีสตินะเช่นกันครับนี่เป็น mindset ของมือโปรที่สำเร็จทุกคนนะผมสังเกตนะว่ะ เวลาที่ คุณถูกน็อกในตลาดนะครับ อย่ารีบกลับไปล้างแค้นครับแต่ใช้เวลานับ8เนี่ยเพื่อตั้งสติ วิเคราะห์และวางแผนใหม่ครับ การล้มแล้วลุกกลับเร็วเกินไปนั้นจะเป็นลักษณะของการถูกอีโก้ครอบงำครับและมักนำไปสู่หายนะนะครับ นี่คือตัวอย่างครับที่พี่มาร์คเขาทำกันเลยครับเขาเรียกว่า อะไรวะแผนสำรองแล้วกันภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก คุณต้องซ้อมแผนรับมือหลายๆครั้งจนกลายเป็นสัญชาตญาณครับ ถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์นำหน้าแผนนะ คุณกำลังเล่นเกมเสี่ยงตายกับตลาดครับเดี๋ยวตลาด น็อกคุณแน่นอนครับ นักเทรดที่ดีนะครับ ต้องมีแผนสำรองสำหรับทุกเหตุการณ์นะครับ เขาเล่าประสบการณ์จริงในยุค 1990 นะครับ เขาใช้บริการโบรกเกอร์ที่ระบบพังเพราะดาวเทียม MCI ถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนครับโอ้โหสถานการณ์แบบประมาณว่า1ในล้านนะฮะ วันนั้นเขาไม่สามารถเข้าถึงพอร์ตตัวเองเลยครับ เหตุการณ์นั้นสอนเขาว่า ห้ามพึ่งระบบเดียวครับ ตั้งแต่นั้นมานะพี่มาร์คสร้างบัญชี mirror นะฮะ เขาถือหุ้น10ตัวในพอร์ตหลักนะฮะ และยังมีอีกพอร์ตหนึ่งเพื่อทำ short หุ้นชุดเดียวกันนะครับนี่เป็น สมแล้วที่ได้กำไรระดับ หลักหมื่นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าโบรกเกอร์หลักล่ม เขายังสามารถป้องกันความเสี่ยงได้อีกในบัญชีหนึ่งนี่คือสิ่งที่พี่มาร์คเรียกว่าผมก็อ่านแล้วกันนะ contingency plan มานี้นะ <laughs> อ่านกระเรียงนะเอาไปว่าเป็นแผนสำรองแล้วกันนะทุกความเป็นไปได้ครับ นักเทรดมืออาชีพครับจะมี playbook หรือแผนสำรองที่ละเอียดมากครับ ซึ่ง แผนนั้นน่ะ จะค่อยๆเติบโตและรัดกุมตามสถานการณ์ตามประสบการณ์นะครับ ย้ำนะครับว่า playbook ของนักเทรดมืออาชีพนั้น จะละเอียดแต่เป็นการละเอียด ที่แต่งเติมเติบโตไปตามประสบการณ์นะครับ เช่นฮะ ถ้าหุ้นร่วงแรงจะต้องทำอะไรเนี่ยเขาจะมีแผนรองรับแล้ว ถ้าหุ้นขึ้นเร็วเกินไปจะทำยังไง มีแผนนะ ถ้าเน็ตล่มจะเข้าระบบสำรองตรงไหน มีแผนนะ ถ้าโบรกเกอร์เจ๊งล่ะ จะย้ายไปป้องกันความเสี่ยงอย่างไร นักเทรดมืออาชีพ จะเตรียมพร้อมเกือบทุกสถานการณ์ครับ นี่คือสิ่งที่เขาแตกต่างจากนักพนันในตลาดครับ Mindset สำคัญนะครับ พี่มาร์กเน้นย้ำว่า Mindset นี่แหละ จะทำให้เรา รอดและชนะครับ ได้แก่คุณต้องมีแผนรองรับเสมอนะ ทุกการเข้าออกต้องมี เหตุผลระดับความเสี่ยงยอมรับได้ครับ คุณต้องฝึกซ้อมแผนนั้นจนเป็นสัญชาตญาณครับ เพราะตลาด ไม่ให้เวลาคุณคิดนานครับ จงควบคุมอีโก้ การอยากพิสูจน์ว่าตัวเองถูกนั้นมักจะนำไปสู่หายนะ เตรียมแผนสำรอง และคิดล่วงหน้าเสมอว่าถ้าสถานการณ์เลวร้ายสุดเกิดขึ้น จะต้องทำอย่างไรครับนี่ฮะ นี่เป็น mindset ที่ผมมองว่าโอ้โหโคตรมือโปรนะ มัน deep มากเลยนะ มัน deep และลึกซึ้งมากเกินกว่าที่คุณจะอ่านจากเล่มไหนได้ผมว่าคลิปเนี้ยมิน่าพี่มาร์คก็บอกว่าคลิปเนี้ยมันเป็นทองคำเลยนะ คุณต้องกลับมาฟังซ้ำๆไว้ผมเลยคิดว่าดีแหละผมทำคลิปที่ ละเอียด เนื้อหาในคลิปนี้ขึ้นมาจะทำให้ผมมองว่านะ น่าจะมีประโยชน์สำหรับนักเทรดที่ตั้งใจจะเป็นมืออาชีพจริงๆว่าประโยชน์มากจริงฮะโดยเฉพาะในนี้ นักมวยมือใหม่หลายคนพอถูกชกจนล้มจะรีบลุกขึ้นทันทีเพื่อโชว์ว่าไม่เป็นอะไร แล้วโดนน็อกซ้ำนี่คำพูดนี้มันสุดยอดนะ คุณไม่สามารถจัดการความเสี่ยงได้ แต่คุณสามารถ ลดและควบคุมมันได้ และ นักเทรดที่ดี ต้องมีแผนสำรองสำหรับทุกเหตุการณ์ครับ ก็เป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ